ถ่ายยังวะ
ถ่ายละโอ้ยไม่โดน
ใครโทรมาวะ
ออกมาแล้วทุกคน เฮ้ยราคาแพงของราคาแพงพี่พี่เอาเอารถรถอยู่ไหนเอาไม่เอารถมาด้วยวะไม่มาจากตัวไม่เอารถมาด้วย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรตีกู
ป๊าป๊าหนูหิวนมป๊าป๊าหนูหิวนม
เอา เอาไป
ป๊าป๊า
เดี๋ยวค่อยวางนะพี่เดี๋ยวราคาถูก
โอ้ไอ้เหี้ยกล่องนี้ไม่มี
ดีมาก
พวกมึงระวังนะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
เฮ้ยเอารถมาด้วยสิ <laughs> แม่งมาแต่ตัวอีกแล้วไอ้ อ่าเขียนไปพี่ โอ้โหไอ้พนุ่ม Android เฮ้ยเสียงอะไร อุ้ยเหี้ยอี
เงียบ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 อย่าพูดอย่าพูดเงียบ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 ถ้ามันมาถ้ามันมาอย่าพูด
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอเคโอเค มึงต่อต่อหน้า ไม่น่าเลยทิว
ไอ้เหี้ยแม่งสะดุดล้มอ่ะ ได้เสียง Discord ด้วยปะ
อัดอัด
เดินเลยมัน มันไม่เห็นมันตาบอดมันมัน นี่มันขยับสะดุดล้มอยู่วะมันตาบอดมันฟังแต่เสียงเดินผ่านมันได้เลย
พ่อมึงไอ้
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย มามาสนุกได้นี่
ยา
ไอ้เหี้ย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  โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อ้าว อ๋อ King of Loser
ยอม loser
มาตานี้เอาเอาจริงนะ
เฮ้ยแก้ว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 เอามาด้วยนะเอามาด้วยนะหนึ่งพันหกพันหกไอ้เหี้ยแก้วนี้ซื้อชีวิตมึงได้เลยนะ
โอเค
หนึ่งพัน มึงอยากดังดิ
เจ็ดเคหกร้อย เลบอนเจม
เจออะไรไหม
เท้าเฉาก๊วยแกร้อนในกระหายน้ำหอมหวานชื่นใจ
เลบอน เฮ้ยตุ๊กตาพี่ทอมไม่อุ้มมาเลย หาพวกเรา เออเออหาหัว
มานี่มานี่มึงนี่เออ
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ จัดการมันเอง
หยิบคนละฝั่งหยิบคนละฝั่งหยิบ
จัดการมันเอง
หยิบมาหยิบ หยิบหยิบหยิบคนละฝั่งหยิบคนละฝั่ง
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย พอวาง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 เออ
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยของกูราคาถูกเลย
ไปช่างแม่งไง
อู้ ประตูไหนประตูไหนประตูไหนปลอดภัย
ประตูนี้เปิดปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้ยมงกุฎมงกุฎโลกเท่าไหร่
เฮ้ยเป็นพื้นมันสั่นวะ
เออวะ
หรือตัวใหญ่ๆมันเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูข้างหลังให้ข้างหลังมีเฮียรีบนี้รีบ
อ้าวนี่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 พี่ดูนี่พี่เพิ่งหายเอฟเฟกต์พี่ดีก่อน
เปิดทำคุย
ไปแล้วมันน่าจะไปละ ปัญญาอ่อน
มันยังไม่ไปมันยังไม่ไป
ไหน
มันยังไม่ไป
ชิบหายแล้วพี่มันมาแล้วอีกอ้วนมา
อย่าหาเรื่องเปิดเพลงนะอย่านะ
กูบอกอย่าเพิ่งทำกูกูขอขายของก่อนรถนึงอย่ายุ่งกับกู อย่ามาใกล้กูอีโดกนี่แม่ง
ไอคิวตายยังวะ
ตายแล้ว
จะเหลือเลย
เนี่ยยังดูหัวหัวอยู่ฝั่งนู้นหัวเขียว Android
อีพวกนมอีพวกนม
ไหนโนมาเหรอ ทุบมันพี่ทุบมันทุบมันของกูของกูจะตกจะตกข้าตกข้ามตก
ไอ้นอนนอนนอน
ฮะ
ทีนี้เชื่อยังเว้ยแม่งของหมดของทั้งหมดในหลังนั้นซื้อชีวิตคนได้เว้ย
ไหนผมไม่เชื่อไหนลองดูลองดู ผมไม่เชื่อ
อ่ะดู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 
อยู่หน่อย
ไอ้เชี่ยมั้ย
อยู่หน่อย
หิวหน่อยนะเอามาหันหลังมาเฮ้ยแปลกๆหันหลังมาอ๋อ เดี๋ยวนะเอาเอาจะก้มหัวสิ โอ้ my god โอ้ my god อัมบาตะกัม
โอ้ my god มันจะเก้า
ไอ้ทีทีที
อีพวกตัวจิ๋วตัวจ้อยนี่ไปดิ
ผมจัดการเองผมจัดการเอง
เอกะ
นี่นี่นี่
เออเอ้ยพวกโนมอย่ามายุ่งกับกู
เออเออ ไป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 
ใส่หัวตัวเอง อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว
อีกแล้ว
เดี๋ยวหันหลังมา
เดี๋ยว มามามา
เมื่อกี้มันเพิ่มอ่ะไอตัวเนี้ยเมื่อกี้นี่ไงเอ้า ชี้
ไม่ไม่หลบไม่ได้หลบไอ้ตัวนี้หลบไม่ได้ต้องข้ามไปอย่างเดียวต้องข้ามอย่างเดียว
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อุ้ยอุ้ย
เอากูเชื่อละ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
กูเชื่อแล้ว
รอบนี้ใครจะเป็นราชา
เชื่อพี่ทอมมี่
เฮ้ยเฮ้ยคอนกูคอนกู
ไอ้
คอนกูคอนกูคอนกูทุบมากเลย
ไอ้ ไอ้
จุ๊บกูจุ๊บกู กูนี่
เฮ้ยจะคุมซะเลย
ลีกากูลีกูลีกูลีวาจาลีกากู
King of Loser
เอ้ยอย่าเลิกวงการนอนของผม
ลิง อะไรวะเนี่ย เรื่องอะไรครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวปาอุ้มไปให้นมนะ เดี๋ยวปาไปให้นมนะ ผู้บอกแล้วต่างแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ Enderman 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 ชิบหายแล้ว เซมิน่าหมด
นอนนอน
อะไร
กูไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย
โอ้โหตาเหล่เลย โอ้ ว่าจะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค ไปไปห้องนั้นห้องนั้นเชี่ยเชี่ย เอาคน ไอ้ตัวข้างเงียบดิ อุ้ยทุ่มก็ทุ่มไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
เก้าพันใช่ไหมเอ้ย ทำไมพื้นสั่น
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก้าพันเท่าไหร่
มีอะไร
เฮ้ยพื้นสั่น พื้นสั่นจริง
เฮ้ยพี่ทิวนี่อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ไปขายเลยนะจุกหัวขกมาวางแล้วก็ไปขายแล้วก็น่าจะพอมั้ง พอพอพอเอาไปขายเลย ปิดประตู <laughs> อีกรินไดโย โอเค
โอเค
พี่ทิวอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่
อ่ะ
<laughs> เอาเอา เฮ้ยเหี้ยเหี้ย ไอพี่โดมไม่รอดพี่โดมไม่รอดพี่โดมไม่รอด
ไปกดปุ่มแล้ว
สู้กับมันพี่
ไปกดปุ่ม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 
สู้กับมันสู้กับมันกดปุ่มปิดปิดกดค้าง
กดกดข้างกดข้างกดข้างเร็วกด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 
Let's go
โอ้ยระเบิดยังวะ
เฮ้ยถือว่าถือว่าผ่านใช่ไหมเย็ดผ่านไอ้เหี้ยผ่านผ่าน
อย่ามัวแต่เล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยหันหลังมามากันแล้ว
กูอยากแข็งแกร่งกูอยากแข็งแกร่งกูอยากแข็งแกร่ง
เด็กแย่งขนมกันด้วย
พอแล้วพวกมึงอ่ะ
ปิวเลย
เอาเหี้ย
ไปแล้วเว้ยลุกดิลุกสิวะ
ไอทิวไอทิวไม่จบ
ฮึบหลบหลบหลบอ่ะไม่มีใครทำอะไรผมโอเคคิดเอง เฮ้ย มีมีมี เลบรอนเจมส์
มึงเชื่อไหม พวกมึงเชื่อไหมว่ากูโดนทีเดียวตายนะไอ้แม่งแบบสี่สิบแบบมึงคิดสภาพดิถ้าถ้าหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งอะกูว่าอยู่อยู่ไม่น่าถึงพรุ่งนี้หรอกหึ
จริงเหรอที่พี่เลือดเหลือน้อย
พี่เหลือสี่สิบ ของไอทิวแม่งแค่โดนสะกิดก็ตายแล้วเนี่ย
เลบรอนเจมส์
ไม่ตาย
ระวังหัว เอ้ยลุกขึ้นมาวัยรุ่นอย่าล้ม พี่ทิวอยู่ไหนจะเอาของไปขาย ทำอะไรอ่ะ เอ้ยนี่ไงตะกร้าวางของ เอ้ยเฮียอะไรเฮียตัวเฮียอะไรพี่ตัวเฮียอะไร
อย่าไปหยิบมันอย่าไปหยิบมันอย่าไปหยิบมัน ไม่ทันละ
มึงบอกช้าไปเฮียไอ้ห่า มึงไม่บอกพวกนี้เลยอะ
อย่าไปหยิบมันนะไม่ทันแล้ว
แม่งบอกทำครัวอะไรเฮียแม่งไม่บอกพวกนี้เลย
เฮ้ยเฮียเฮีย โอ้ my god ไอ้ตายเลยเฮีย
ตายหมดเลยเหรอ
ตายไปแล้ว
เออ
อือ
เหี้ยดินน้ำมันนี่คนดิน
เดี๋ยวดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
เอามาเลยเอามาเลย
เฮ้ยถ้าถ้าเราตายหมดมึงอย่าเพิ่งออกนะเว้ยแม่งมันมันช่วงรอบสุดท้าย
เอาผมไปขายเอ้ยเหี้ย
จะปิด
จะปิด
จะปิดประตูใส่หน้ามัน
จะตายเลย โอ้ my god กลัวอีกแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วเฮ้ยเชี่ย
เห็นนี่ไหม
ชิบหายแล้ว โหแล้วแม่งพวกคุณนี่ อ้า
อ๋อ
กลายเป็นขี้เลย